ค่ะ โจทย์ตัวอย่าง เรื่องเศษส่วนและทศนิยมข้อที่สองนะคะ ข้อความต่อไปนี้ข้อใดเป็นจริงนะคะ มาดูข้อที่หนึ่งก่อนนะคะ ข้อที่หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง จริงไหมคะ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่ง เขียนอีกอย่างหนึ่งก็คือ หนึ่งส่วนสิบ นะคะ ใช่ไหมคะ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งร้อย ใช่ไหมคะ น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือ หนึ่งพัน ใช่ไหมคะ หนึ่งพัน จริงไหมคะ หนึ่งส่วนสิบ ขนมเค้กหนึ่งชิ้น แบ่งสิบส่วนให้น้องไปหนึ่งส่วน กับแบ่ง ร้อยส่วนให้น้องไปหนึ่งส่วน หรือแบ่งพันส่วนให้น้องไปหนึ่งส่วน ก็ต้องแบ่ง น้อยที่แบ่งน้อยๆถึงจะได้เยอะใช่ไหมคะ เพราะว่าให้แค่หนึ่งส่วนใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแบ่งเค้กให้น้องแค่ สิบส่วน ก็ต้อง มากกว่าใช่ไหมคะ มากที่สุด ก็คือจริงๆต้องเป็นเครื่องหมายอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็ เครื่องหมายอย่างนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ผิดนะคะ ก็ข้อนี้ ข้อนี้กาทิ้ง ต่อไป ข้อต่อไปนะคะ เศษสามส่วนห้าน้อยกว่า เศษเจ็ดส่วนสี่น้อยกว่า เศษห้าส่วนแปดจริงไหมคะ ก็ เรามาหาคอรนอก่อนนะคะ คอรนอ เพราะว่าส่วนไม่เท่ากันใช่ไหมคะ คอรนอของ ห้า แปด แล้วก็สิบ คอรนอก็เป็นห้า คอรนอ คอรนอ คูณร่วมน้อยเอาทั้งหมดเลยนะคะ ตั้งแต่สองตัวก็สามารถที่จะ หารได้นะคะ ห้า หนึ่ง ห้า แปด ไม่ได้ก็เอาไว้เหมือนเดิมนะคะ ห้า สอง สิบ แล้วก็ สองนะคะ สอง สี่ แปด สอง หนึ่ง สอง แล้วก็สองนะคะ สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ แล้วก็หนึ่ง ก็หมดแล้วนะคะ คอรนอก็คือเอาทั้งหมดเลยนะคะ คูณร่วมน้อยเอามากๆนะคะ เอาทั้งหมดนี้เลย เพราะฉะนั้น คอรนอ เท่ากับ ห้า คูณ สอง คูณ สอง คูณ สอง ห้า สอง สิบ สิบ สอง ยี่สิบ ยี่สิบ คูณกับอีก สอง เป็น สี่สิบ นะคะ เพราะฉะนั้น คอรนอตรงนี้ ใช้ สี่สิบ นะคะ ห้า ทำให้เป็น สี่สิบ ก็คูณ แปด ใช่ไหมคะ แปด คูณ สาม แปด สาม ยี่สิบสี่ น้อยกว่า ต่อไป สิบ ทำให้เป็น สี่สิบ คือคูณ สี่ ก็เอา เจ็ด คูณ สี่ เจ็ด สี่ ยี่สิบแปด นะคะ แล้วก็ แปด ทำให้เป็น สี่สิบ คือคูณ ห้า แปด ห้า สี่สิบ แล้วก็คูณ ห้า ข้างบนด้วยนะคะ ห้า ห้า ยี่สิบห้า ก็ ยี่สิบแปด มากกว่า ยี่สิบสี่ ถูกนะคะ แต่ว่า ยี่สิบห้า มากกว่า ยี่สิบแปด อันนี้ผิดนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิด ข้อต่อไปนะคะ คอรนอตรงนี้แล้วกันนะคะ คอรนอของ แปด สิบ แล้วก็ สามสิบสอง นะคะ ก็ สอง สอง สี่ แปด สอง ห้า สิบ สอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสอง นะคะ แล้วก็แม่ สอง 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 สี่ ห้า ไม่ได้เอาลงมานะคะ สอง แปด สิบหก นะคะ แล้วก็แม่ สอง สอง หนึ่ง สอง ห้า ไม่ได้นะคะ สอง สี่ แปด นะคะ แล้วก็แม่ สอง ห้า สอง สอง สี่ นะคะ ก็จบ คอรนอก็ทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น คลน เท่ากับ สอง สอง ห้าตัวนะคะ พี่ใช้ยกกำลังห้าแล้วกันนะคะ สอง ห้าตัวแล้วก็คูณห้า สอง ห้าตัวได้เท่าไหร่คะ สอง สอง สี่ สี่ สอง แปด แปด สอง สิบหก สิบหก สอง สามสิบสองนะคะ แสดงว่า สองกำลังห้าเท่ากับสามสิบสองนะคะ แล้วพี่ก็คูณห้า ห้า สอง สิบ ทดหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า เป็นสิบหกนะคะ คอรนอก็คือหนึ่งร้อยหกสิบนะคะ พี่ก็เอาไปตั้งหาร หนึ่งร้อยหกสิบ สิบ คูณสิบหก ได้หนึ่งร้อยหกสิบนะคะ ก็จะเอา สิบ คูณสิบหกใช่ไหมคะ ได้หนึ่งร้อยหกสิบ ก็สิบหกคูณตัวบนก็คือคูณเจ็ดนะคะ เจ็ด หก สี่สิบสอง ทดสี่ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด บวกสี่เป็นสิบสอง สิบเอ็ดนะคะ ก็เป็นหนึ่งร้อยสิบสองนะคะ น้อยกว่า แปด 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 คูณยี่สิบ ได้หนึ่งร้อยหกสิบใช่ไหมคะ ก็เอายี่สิบไปคูณห้าด้วย ยี่สิบ คูณห้าได้หนึ่งร้อยนะคะ สามสิบสอง คูณอะไรได้หนึ่งร้อยหกสิบ สามสิบสอง คูณห้า ห้า สอง สิบ ทดหนึ่ง สาม ห้า สิบห้า หนึ่งร้อยหกสิบพอดีนะคะ สามสิบสอง คูณห้า ได้หนึ่งร้อยหกสิบ ก็ต้องเอาห้าไปคูณยี่สิบด้วยนะคะ ก็แสดงว่าห้าคูณยี่สิบได้หนึ่งร้อยนะคะ หนึ่งร้อย ก็ไม่ถูกนะคะ หนึ่งร้อย น้อยกว่าหนึ่งร้อย แล้วก็หนึ่งร้อยมากกว่าหนึ่งร้อยสิบสองอีก ข้อนี้ผิดนะคะ ต่อไป ลบ ลบ เศษสี่ส่วนแปด เท่ากับลบเศษหนึ่งส่วนสอง แล้วลบสี่คูณสองเท่ากับ แปดคูณลบหนึ่งเสมอ จริงไหมคะ เป็นการ ลองลองเราเราถ้าเราดูไม่ออกเราลองยกตัวเลข เราเราลองยกตัวเลขขึ้นมาอีก แบบหนึ่งก็ได้นะคะ สมมุติว่าคล้ายๆกันนะคะ ลบ เราเอา สาม ส่วนหกแล้วกันนะคะ เท่ากับ ลบหนึ่งส่วนสองใช่ไหมคะ อันนี้ก็ เหมือนอันนี้ก็ใช้ได้นะคะ แล้ว ลบสาม คูณสอง เท่ากับ คูณ ลบหนึ่ง จริงไหมคะ ลบ สามคูณสองเท่ากับลบหก หกคูณลบหนึ่งก็เท่ากับลบหก อันนี้ก็เป็นจริงใช่ไหมคะ ในตัวอย่าง ในตัวอย่างลบ สี่คูณสองก็ได้ลบแปดใช่ไหมคะ แปดคูณ ลบหนึ่งก็ได้ลบแปด เพราะฉะนั้นเราทดลองสองอันแล้วมันถูกนะคะ ก็อันนี้ถูกนะคะ ก็ตอบข้อสี่